สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะงานเกษตรนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะนักเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชมีหลายชนิด แต่ละชนิดมีวิธีใช้งานและดูแลรักษาแตกต่างกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชมีบัวรดน้ำมีสายยางมีปุ๋ยมีส้อมพรวนมีเสียมมีส้อม มี ช้อนพรวนนะคะนักเรียนทีนี้เราไปดูนะคะอุปกรณ์ในแต่ละอย่างเรา ใช้ งานอย่างไรนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืช ปุ๋ยนะคะนักเรียนเราใช้ปุ๋ยทำอะไรคะ ใส่ลงในดินเป็นอาหารของพืช เราใช้ปุ๋ยใส่ลงไปในดินนะคะเป็นอาหารของพืชนะคะ สายยางนะคะสายยางใช้รดน้ำต้นไม้ที่โตแล้วต้นไม้ที่โตแล้วเราจะใช้สายยางในการช่วยรดน้ำนะคะ ต่อไปเป็นบัวรดน้ำบัวรดน้ำรดน้ำต้นกล้านะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ส้อมพรวนนะคะส้อมพรวน ย้ายต้นกล้านะคะ ช้อนพรวนนะคะนักเรียนใช้ในการย้ายต้นกล้านะคะ ต่อไป เสียมนะคะนักเรียนเสียมขุดหลุมปลูกต้นพืชนะคะ อันนี้ส้อมพรวนนะคะนักเรียน ใช้ในการพรวนดินนะคะ ค่ะนักเรียนเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะในวิชาในชั่วโมงวิชาการงาน คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วนำมาส่งคุณครูในเช้าวันเสาร์และวันศุกร์ด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ